ก็สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมช่องขุดบิทคอยฟรี Channel นะครับ ก่อนจะไปติดตามรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพราะจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ผมจะมาสอนการขุดเหรียญชิบะนะครับ วิธีสมัครก็ง่ายๆมากเลยนะครับ เมื่อทุกคนกดเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้กดคำกดลงทะเบียนได้เลยนะครับ ก็ให้ทุกคนกรอกชื่อนะครับ ชื่อผู้ใช้ อีเมลนะครับ แล้วก็รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสอีกครั้งนะครับ แล้วก็กดยอมรับนะครับ ฉัน ฉันเห็นด้วยนะครับ กับเงื่อนไขบริการ ก็แค่นี้นะครับ เมื่อคุณกดสมัครเสร็จนะครับ ก็กดเข้าที่สู่ระบบได้เลยนะครับ การเข้าสู่ระบบก็ใส่อีเมลนะครับ แล้วก็รหัสก็เข้าสู่ระบบได้เลย เมื่อทุกคนเข้ามาสู่ระบบแล้วครับ คุณก็จะอยู่หน้านี้นะครับ ก็เมื่อก็คุณสมัครเข้าสู่ระบบแล้วก็เขาก็จะทำการขุดให้อัตโนมัติแล้วนะครับ คุณก็แค่กดรับนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเลย ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวกดดูอีกครั้งนะครับ ยังไม่ได้ อาจจะยังไม่ถึงยอดนะครับ ยอดเราต้องเกิน เกินจำนวนที่เราขุดได้หรือเปล่านะครับ คือผมกดแล้วสองครั้งนะครับ เร็วมากนะครับ การขุดของเขา การขุดเว็บนี้เร็วมากนะครับ เราอาจจะซื้อได้นะครับ ซื้อตรงนี้นะครับ ซื้อแรงขุดนะครับ ฟรีนะครับ สามสิบ วัน กำไร สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายได้ต่อวัน หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ชิบะนะครับ โอ้ก็เยอะมากนะครับ แล้วก็เราสามารถซื้อนะครับ ซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ การซื้ออยู่ที่ สามแสนนะครับ สามแสนซับ สามแสนชิบะนะครับ ใครที่ลงทุนก็สามารถลงทุนได้นะครับ ก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมใช้อยู่ที่ฟรีนะครับ ทุกคนก็สมัครเข้ามาก็จะได้รับฟรีเลยนะครับ ก็เราสามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับ แลกเปลี่ยนเป็น Litecoin และก็ Dogecoin ได้นะครับ สามารถแลกเปลี่ยนเหรียญได้นะครับ น่าจะแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ทุกคนกดมาที่ สองแท็บนี้นะครับ นี่ครับ เราจะมาแลกเปลี่ยนอยู่ตรงนี้นะครับ คนจะแลกเปลี่ยนอะไรก็ได้ได้นะครับ Dogecoin หรือว่า Litecoin นะครับ ก็ข้อมูลน่าจะประมาณนี้นะครับ ให้ทุกคนกดเข้ามาศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ การถอนนะครับ เดี๋ยวจะดูการถอน ปฏิบัติการซื้อสิบครั้งล่าสุด การถอนของชิบะก็คือ ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าแสนนะครับ ห้าแสนชิบะนะครับ ก็ข้อมูลน่าจะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่ที่อยู่กระเป๋าตรงนี้ได้เลยนะครับ กระเป๋าชิบะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกด คลิปสมัครผมจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์วิดีโอนะครับ หรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับ ก็เข้าไปสมัครได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิป ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ